สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี รถแห่สายจดวันทัวร์ครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสุภูสุขคนครับวันนี้บรรยากาศ เศร้าๆครับจะออกเดินทางไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ ไปที่บริษัท เซิ้งมิวสิคครับ นี่พาน้องแนนเข้าไป เอ่อ ของห้องอัดครับ เพลง พี่ชายเอ๋ยนะครับเนาะ cover นะครับเนาะ ขอบคุณนะครับเนาะนายทุนนะครับสปอนเซอร์ ที่น้องแนนพามานะครับ มาออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นถ่าย เอ็ม วี ค่าเฮ็ดเพลงค่าของอัดนะครับเนาะ ขอบคุณไม่ประสงค์ออกนามครับ ทำเกี่ยวกับบริษัทอะไรไม่รู้นะครับเขามาบอกเขา แต่เขา ลงทุนให้น้องแนนนะครับ เป็นเป็นสปอนเซอร์ให้นะครับช่วยผลักดันนะครับมื้อนี้เขาก็จะไปพุ่นนะครับ ในหาจันไม้ครับอยู่เซิ้งมิวสิคนะครับ เอิ้นว่างมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย ล้างรถครับพี่น้อง เมื่อปีซีศาสตร์นะครับล้าง ไม่เคยถูเข้าไปในรอจักเทือครับ ปรากฏว่านะครับเนาะ มีข่าวร้ายนะครับ แม็กล้าวนะครับแม็กดุงนะครับเนาะเขาจะพามาเบิ่งครับพี่น้องครับ อืม นะครับ หลุมประเทศไทยแม่มันนี่หลุมเลิกหลุมนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ย ใกล้ๆนี่นี่ตรงเนี้ย เนี่ยมันล้าวแล้วนะครับเนี่ย
ตรงไหนตรงไหน เดี๋ยวหามือเธอก่อน
เห็นไหม
หาไม่เห็นอ๋อนี่
เห็นไหมครับนี่ครับนี่นี่นี่เห็นไหมครับพี่น้องครับเห็นไหม เนี่ยมันดุ้งขึ้นมาแล้วมันลาวครับ พร้อมที่ลมจะออกตลอดเวลานะครับ นี่ครับ จะตกหลุมหมดเลยนะครับตกตกไหลมองอยู่ ขับรถขับล่านะครับขับมาทางดีๆครับก็พอหลุมนี่นะครับ หลุมมาหลุมแบบ เป็นสูงทีนะ ลงไปก็กระแทกนะครับน่าจะ เจอเงี้ยงเจอหินโผล่มานะลาวครับ แต่ว่ามันมันไม่เคลียร์ประกันอะไรเนาะ ได้ไหม
โทรถามเซลล์เขาบอกให้ถ่ายรูปไปให้ยังไม่ถ่ายรูปไปให้เลยเดี๋ยวมันจะหมดประกันก่อนนะเนี่ย
เคลียร์ ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เคลียร์ได้ไหม
เดี๋ยวน้องน้องเขาดูก่อน
แม็กกูจะบาทกู แม็กบีเอ็ม
แม็ก ไม่รู้
กูจะบาทแล้วครับแต่ถูกเปลี่ยนกันเปลี่ยนข้างเดียวก็ไม่เปลี่ยนได้ มันต้องเปลี่ยนสี่เซนเนาะ
เหรอ เปลี่ยนซีเสร็จแล้วเหรอ
ใครขายแม็กข้างเดียวป่ะ <laughs> อีกสามเส้นจะไปขายให้ใครเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนหมด
จากแล้ว
นั่นไม่ก็สองคู่หน้า เปลี่ยนเป็นคู่ แต่ส่วนมากก็จะเปลี่ยน
อ๋อเหรอ
ที่เดซีนะเพราะเขาทำมาล็อตล็อตละสี่เซนเนาะครับเนาะ แต่เขาขางหนึ่งเขาเปลี่ยนยังว่า เขาเปลี่ยนหรอมั้งไม่รู้เหมือนกันได้ได้อีกสามเซนมันจะไปขายเพื่อได้มันไม่ครบอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หรือว่าอาจจะสั่งได้ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามุดุ้งครับแต่ว่าครับได้อยู่นะครับเนาะปกติอยู่นะครับ ไม่ไปกระแทกตรงกลาง ยางบ่แตกคือเบิ่งเอาครับยางบ่แตก แต่แม็กดุงแต่ว่าเลิกแห้งลุมนี่ ตกตกอยู่มองไหนเราบ่จักคือกัน แต่ครับอยู่เรา บ่สังเกตบ่ฮู้ครับต้องล้างเอง ปกติจะจะให้เมียล้างนะครับเนาะ
ฮะ
ปกติล้างเองนะครับล้างบริเวณมือแง่เข้าไปครับ เอามือแง่เข้าไปแล้วมันเป็นตูนๆนะครับก็เลยรู้ว่าเนี่ยลาวนะครับเนาะ
อืม
ที่ได้ นะครับ
เอ๊ยยังล่ะออกมาหน่อยนั่น
เราจะเดินทาง ไปเซิ้งมิวสิคนะครับเนาะ
เพลงยังก็เพลง
พี่ชายเอ่ย
พี่ชายเออเฮ้ยบอก
ของ ค่าย ต้นฉบับเป็นของค่ายกระติบข้าวเหนียวเรคคอร์ดนะครับเนาะแล้วก็ แต่ ทางค่ายกกแต้เราจะเอา แบบเบลนิพาดานะครับพี่ชายเอ่ยที่ลองไว้นะครับเนาะ แต่ว่าต้นฉบับเป็นของกระติบข้าวเหนียวครับแต่เขาจะเอาแบบ
จะเอาเวอร์ชันเบล
เวอร์ชันเบลนิพาดานะครับ
อืมเวอร์ชันน้องเวอร์ชันน้องเบล
เดินทางนะครับนัดตรงนั้นไว้สี่โมงแล้วไป เดินทางนะครับเนาะ ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ เอ่อพี่ชายเอ่ย เวอร์ชันน้องแนนนะพนิดานะครับฝากซอยฝากดันนะครับเราเป็น สาวน้อยสู้ชีวิตนะครับ แซ่อยู่บริษัทนะเพียงเลย <laughs> เรื่องติ๊กต็อกเรื่องเฟซ
<laughs> คือหูงานแท้
เป็นตะปั่นแต่เนี่ย บางคนนี่ก็ เฮ็ดให้ก็ ผลงานเจ้าของกับบ่แซ่ว่าหยังขาดแต่หัวด้านไทยสิก็ บ่คือแหละครับบ่คือบ่คือ อืมคนเรามันต้องดันตัวเองนะครับยุคเป็นนักร้องยุค เอ่อโซเชียลนะครับมันต้องดันตัวเองด้วยนะครับได้สดสด โปรโมทตัวเองนะครับมันว่าใจแต่ทางค่ายเฮ็ดให้เบิดตัวอย่างครับน้องอันนี้ขี้เกียจไม่ดังแน่นอน ถ้าเจอแบบนี้บ่ต้องปั่นนะครับจบ ดูความตั้งใจของเขาด้วยนะครับเนาะ ว่าเขามีความตั้งใจขนาดไหนไม่ว่าจะทา ให้ตะบอกให้ตะสอนให้ตะเฮ็ดอันนี้จบครับมาไป มา มาเสียพ่อกับไปวัด
มันมากัดเท้าฉันเมื่อกี้นะ
พ่อแดง ไป
มาหน่อยค่ะออกทั้งเบิดนั่นสิบสิบห้าตายสองแม่ทับ
นะครับ
มาได้เดือนเดียวค่ะ
ดำทมิน น้ำมัดโตครับดำหัวตามาดำ เห็นไหมครับ
ไอ้เหยียบเข้าไปนี้ แสงมันไอ้นี่
จึ้งจึ้งขี่ดื้อครับกำลังดื้อครับ กำลังกัดกำลังหมุน
อืมดำเบิดตัว
ดำมัดโตครับเกิดมาดำนะครับเหลือตัวเดียวครับมีตัวเดียว ลูกหาตัวดำตัวเดียว นะครับลูกของหมูหวานนะครับ ลูกของหมูหวาน อันนี้ก็เลี้ยงหลานนะครับอันนี้ลูกอันนี้มันลูกมันเลยนี่ แล้วก็ให้กินนมครับเลี้ยงหลานเจ้าของ
เลี้ยงหลานได้ค่ะอีหมูหวาน
ก็
นั่น อันนี้ลูกลูกอีหมูหยอง
เนี่ยครับ ลูกของลูกเจ้าของนั่นแหละ
<laughs> ถือว่าเป็นแม่ยายนี่ถือว่าเป็นยายนะคะยายหมูหวาน
แม่เลี้ยงว่าเปลี่ยนแม่มากินนม
อีหมูหยองบ่
จังคือแต่พี่ โอ้เดพี่ชายเอ่ยคนเคยห่วมสู้ยอดปะทูบอนเจ้ายังบ่มีไผสอนน้องนี่นอนกับน้ำตา แล้วฝนลงเลยสักรังแม่จันทาเคลื่อนคลอยที่ต่างเงินแทนที่สักกี่คืนยังสะอื้นหาจุดสังลาเธอสุดท้าย อ้ายบ่มี ให้ไว้ ใจดำแท้ โอ้ย ละน้อ พี่ชายเอ๋ย คิดฮอดเจ้า
เรียบร้อยแล้วครับ cover นะครับพี่ชายเอ่ยของน้องแนนนะครับฝากด้วยนะครับผมเร็วๆนี้แน่นอน
ไหนถ่ายที่ต้อง ห้องใหญ่ถ่ายหนังสือ
วันเสาร์จะทำถ่ายทำ เอ็ม วี นะครับ แต่ตอนนี้ก็อยู่ที่บริษัทเซิ้งมิวสิกนะครับกับอาจารย์ไม้นะครับเนาะ
ตัวนี้คือมันมัน fade ไว้ให้แล้วใช่ไหม
ไหน
กัน
ใช่ไหม
เวลาต่อ
ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับเรียบร้อย
ต่อพวกนี้คือมัน fade ให้แล้วใช่ไหม
นะครับ งานหลอกเงา
หนึ่ง
ทำการบ้านมาดีนะครับ
ไม่ไม่ต้องตัดไป fade ไม่ต้อง fade หรอก
วันเสาร์พร้อมถ่ายทำ เอ็มวี
แล้วค่อยตัดแล้วค่อย edit ตัด edit ค่อย
นะครับฝากด้วยนะครับ
fade เอา
มึงแก้วเลย
พี่ชายเอ่ย แล้วก็เร็วๆนี้เพลง
เองต้อง
ห้าร้อย
ของ
จูน
น้องแนนเองมาสเตอร์นะครับแล้ว
เออ
เอ้ย
มือนีปีกายครับ
มึงนี่สัส
เร็วๆนี้แน่นอนนะครับ
หนึ่งสอง
จริงบอกพี่เจไม่มาอัดนี่
สำหรับคลิปนี้นะครับ
ถ่ายแบบนั้นอะแบบนั้นเท่มากถ่ายที่ห้องอัดออย
สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องครับ
ถ่ายแบบเผลอ
หิวเขา
โอ้นั่นให้ให้แนนถือกล้องใหญ่
อืมค่ะ
แล้วนะครับแล้ว
ให้
น้องแนน
ใช่หนูถือกล้องใหญ่
แล้วนะครับ จานไม้ครับกำลัง ไล่เสียงมาอีกที่นึงอยู่ ว่าต้องโดนมองใดนะครับเนาะ เดี๋ยวจะได้ไป หากินข้าว
ไอ้จูนอยู่ไหนจูนอยู่นี่หรือจูนอยู่บ้าน
ครับพี่ชายเอ่ยนะครับแนนพนิดา
กีตาร์อะไรเนี่ย
ทางช่องรถแห่สายจดออนทัวร์แล้วก็
แต่มาเขาก็แต่งงานที่ไหนห้องนี้
ส่งรถแห่สิเปลี่ยนไหมแล้วครับเด้อสิบอกสู้คลิปครับงาน เอฟซีบูหูครับ
เอสอะไรออฟฟิศ
ครับ
ช่องรถแห่ จะเปลี่ยนเป็นกกแต้สตูดิโอนะครับผม
export ออกเส้นเสียง
จะได้ครอบคลุมจักรวาลนะครับ
เร็ว export ออกเส้นเสียง
มีสุยาง มีเพลงมีหนังรับถ่ายทำมีสุยาง
ห้า
เดี๋ยวกูถีบ
ไม่หันครับจักรวาล
มึง
กกแต้นะครับผม สวัสดีครับ
ได้กินกาแฟนะ
ให้ออยทำไมมัน